ณเมืองซากุระ เมื่อนานมาแล้ว ยังมีปราสาทพระราชวังสวยงาม ส่วนฉันชื่อปุ๊กปิ๊กเป็นมหาดเล็กอยู่ในพระราชวังแห่งนี้นั่นเอง ที่นั่งมึนๆนี่พระราชาของเรานะ เขาไม่ค่อยทำอะไรอ่ะนั่งดูแต่ลูกสาวกลัวลูกสาวจะหนี เฮ้ยลูกสาวฉัน นี่ลูกสาวคนโต องค์หญิงรัตนา อันนี้คนรององค์หญิงมามิ อันนี้ใครเนี่ยอ๋ออันนี้องค์หญิงองค์ที่สาม องค์หญิงยองฮี อันนี้องค์หญิงอ้อยองค์หญิงอ้อยเป็นองค์หญิงองค์ที่สี่องค์หญิงองค์ที่ห้าชื่อว่าองค์หญิงเสน่ห์ ชื่อเสน่ห์เลยเนี่ย แล้วก็ไม่เหมือนใครอยู่คนหนึ่ง ไม่มีใครเหมือน องค์หญิงที่ไม่เหมือนใครคนอื่นเขาสวยกันหมดมีองค์หญิงองค์นี้อยู่องค์เดียว <laughs> องค์หญิงองค์เนี้ยไม่ใช่องค์หญิงที่สวยนะแต่เป็นองค์หญิงที่สวยที่สุด <laughs>
ฉันนึกว่านายจะพูดผิดแล้วนะเนี่ยปุ๊กปิ๊ก
อย่าลืมปลาทู20เข่งเป็นรางวัลหม่อมฉันด้วยพะยาค่ะ
แหมจะว่าไปนี่ฉันสวยแล้วหรือยังเนี่ย
องค์หญิงสวยที่สุดเลยว่าแต่ว่าทำอะไรอยู่น่ะ
ก็ฉันก็ดูเสื้อผ้าไงดูซิว่าเนี่ยมันสวยแล้วหรือยังอะ
จะปัดกันอีกนานไหมเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวฉันขอเต้นก่อนดีกว่าเพราะว่าช่วงเนี้ยไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเลยอะ
อย่าบอกว่าช่วงนี้ไม่ออกกำลังกายแหมเต้นตั้งแต่เช้ายันมืดมืดยันสว่างโอ้
ก็ฉันเป็นองค์หญิงสายแดนนี่นา
เฮ้ยเมื่อไรลูกของเราจะออกไปข้างนอกมั่งเอาแต่ถ่ายคลิปเต้นกันอยู่อย่างเดียวเลยทำยังไงกันดีล่ะท่านโหราจารย์
เอาอย่างนี้ดีไหมล่ะพระราชาพวกเราก็เชิญเจ้าหญิงมากินข้าวกันก่อนดีกว่าไหมอ่ะมะเหมียว
จะมากินเมื่อล่ะนะวันๆเต้นกันอย่างเดียวหุ่นก็ลดโอ้ยตายแล้ว
ทำยังไงดีล่ะมะเหมียวองค์หญิงไม่ออกไปข้างนอกเลยอย่างนี้พวกเรา เอายังไงดีนะเฮ้ยคิดไม่ออกงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวหม่อมฉันจะไปตามองค์หญิงมากินข้าวก่อนก็แล้วกันนะมะเหมียว
ไปตามมาเลยแล้วกันนะฉันรอไม่ไหวแล้วต้องมานั่งเฝ้าอย่างเดียว
องค์หญิงเพคะ องค์หญิงองค์หญิงพะยะค่ะมะเหมียว พระราชาชวนไปกินข้าวแล้วมะเหมียว องค์หญิงโอ้ไม่มีใครพูดกับหม่อมฉันเลยฉันกำลังจะเต้นอยู่นะอย่ามายุ่งกับฉันได้หรือเปล่านี่อะจึบจึบจึบอะจึบจึบจึบ
หลบดิจานมะเหมียวเกะกะชะมัดเลย
ฉันจะเต้นฉันจะเต้นมะเหมียว
ฮะจานแมวมาทำอะไรอ่ะ
พระราชาตามให้ไปกินข้าวนะมะเหมียว
โอ้คิดว่าจะไปกันง่ายๆเหรอสายแดนขนาดเนี้ย
ทำไมอะมะเหมียว
เอาเป็นว่าจานแมวมาเต้นกับเราดีไหมกระดึบกึบกึบกระดึบกึบกึบ
ฉันเต้นไม่เป็นนะมะเหมียวนายปุ๊กปิ๊กช่วยตามองค์หญิงไปกินข้าวกับพระราชาหน่อยได้ไหมล่ะมะเหมียว
อ่ะ องค์หญิงกินข้าว
ฮะอะไรนะ
กินข้าวอึบกินข้าวอึบอึบ
<laughs>
หุ่นดีชะมัดเลย
กินข้าวเหรอ จะว่าไปหิวอยู่พอดีเลยอะ
ปลาทูที่สั่งไว้ได้ยังอาจารย์เหมียว
ได้แล้วมะเหมียวอยู่บนโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะ
อ๋องั้นเราไปกินข้าวดีกว่าองค์หญิง
งั้นเสด็จพี่เพคะอะไรเหรอ เสด็จพ่อชวนให้พวกเราไปกินข้าวนะเพคะ
โถเอ้ยฉันกำลัง cover เพลงอยู่เลยอ่ะ
ฉันก็กำลัง cover เพลงอยู่เหมือนกัน
โอ้โห
เอาอย่างนี้ดีกว่าพวกเราไปกินข้าวกันก่อนแล้วค่อยมาเต้นกันใหม่กันแล้วกันนะ
อ้าวลูกๆมากินข้าวกับพ่อมา
กินข้าวเหรอคะวันนี้มีอะไรกินเอ่ย
โอ้เยอะแยะไปหมดเลยพ่อจำไม่ได้แล้วเมนูอาหาร30หน้ากระดาษ
งั้นเอาเป็นว่าพวกเราขึ้นไปกินข้าวกันตอนนี้ดีกว่านะ
เอามาเร็วมาเร็วมาเร็วทำไมมากันสองคนล่ะ
มาเร็วมาเร็วเข้าโห เสด็จพ่อเมื่อไหร่จะเปลี่ยนที่กินข้าวสักทีอ่ะ
ไม่เหรอมันเล็กไปเหรอ
พวกเราอยากกินอันเนี้ยส้มตำอ่ะ
ส้มตำมันไม่ใช่อาหารที่เอามากินข้างบนนี้ได้อะเนาะ
แหมแต่ว่าเราอยากจะกินส้มตำไก่ย่างมั่งนี่คะ
เฮ้ยปลาทูของฉัน ใส่แฮมเบอร์เกอร์มาด้วย <laughs> อร่อย
โอ้เบื่อแล้วนะเสด็จพ่อกินแต่แบบของแบบแพงๆมีสเต็กมีแฮมเบอร์เกอร์อย่างนี้ทุกมื้อพวกเราเบื่อแล้วอ่ะ
เอาเหรอของดีๆพ่อก็เอามาบำรุงลูกอะเนาะ
แต่ว่าพวกเราก็อยากจะกินส้มตำปูปลาร้าไก่ย่างหมูย่างหมึกย่างมั่งอะเพคะ
ผมว่ากินแบบนี้ก็ดีแล้วนะองค์หญิงมีปลาทูทุกมื้อผมไม่เป็นอะไรหรอก
ใช่แล้วค่ะเสด็จพ่อพวกเราอยากจะกินไก่ย่างแล้วก็หมูย่างส้มตำปูปลาร้ามั่งนะคะ
หนูก็อยากกินเหมือนกันค่ะ
ใช่แล้วพวกเราอยากจะกินแบบนั้นมั่งอ่ะไม่อยากกินของกินแบบในพระราชวังแล้วว่า แต่ว่านะเราก็อยากจะเต้นอยู่ดีไม่อยากออกไปข้างนอกอ่ะ
อ๋อเป็นองค์หญิงที่ไม่ค่อยไปไหนดีเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยพวกพี่นี่คิดเหมือนฉันเลยนะ ทำยังไงดีล่ะ
พ่อจะต้องออกไปนอกเมืองสัก2-3 วันนะลูกนะ
ออกไปนอกเมืองเหรอคะ
ใช่แล้วพ่อมีธุระนิดหน่อยอ่ะ
งั้นเสด็จพ่อก็ขอให้เดินทางปลอดภัยก็แล้วกันนะเพคะ
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวต้องไปติดต่อทำเรื่องซื้อขายอุปกรณ์ก่อนนะ
ไปนานไหมอะเพคะ
2-3 วัน
2-3 วันเลยเหรอ
ใช่แล้ว
ไม่เป็นไรเพคะงั้นก็ขอให้โชคดีนะ
เอาพระราชาทำไมต้องรีบวิ่งด้วยอ่ะ
เฮ้ยเสด็จพี่ คือว่าเสด็จพ่อไปแล้วอะเราจะทำยังไงกันดีอะ
ฉันว่าเราก็เต้นเหมือนเดิมนั่นแหละนะ
เต้นเหมือนเดิมเหรอไม่เบื่อกันมั่งเหรอ
งั้นเต้นไม่เหมือนเดิมก็ได้จ้ะ
โธ่เอ้ยเสด็จพี่นานๆเสด็จพ่อจะออกไปข้างนอกสักทีเอาเป็นว่าพวกเราหนีออกไปนอกพระราชวังกันดีกว่าไหมอะ
ให้องค์หญิงจะหนีออกนอกพระราชวังได้ยังไงเนี่ย
ทำไมเล่าฉันอยากจะออกไปกินส้มตำปูปลาร้า
เขาไม่ให้เราออกไปหรอกนะ
แหมนิดนึงนะปุ๊กปิ๊กมาเร็วเข้า
แล้วทำไมต้องทำท่านี้ด้วยอ่ะ
ก็ต้องย่องไปไงไม่งั้นอาจารย์มะเหมียวก็จับเราได้นะสิ
โอ้โห แล้วทำไมฉันต้องย่องไปด้วยเนี่ย
เอาหน้าตามมา ก็ดีเหมือนกันนะเธอฉันน่ะก็อยากออกไปข้างนอกเหมือนกันนะน้องเล็ก
ฉันน่ะไม่ขัดข้องหรอกนะ
มาเร็วเข้ามาเร็วเข้าเดี๋ยวอาจารย์มะเหมียวเขาจะเห็นเบาๆเสียงด้วยนะ
โอ้โหไปอย่างนี้ไม่เห็นก็แปลกแล้วพี่ฝน
เดี๋ยวเร็วเข้าเร็วเข้าฮึบชึบชึบชึบ เห็นไหมบอกแล้วว่าเราไปได้อยู่แล้ว
นั่
เร็ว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 
นเขายืนหลับอะนะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนะมะเหมียวองค์หญิงจะไปไหนกันเพครับเพคะ
ฮะ <laughs> อะไรของอาจารย์มะเหมียวอ่ะ
จะไปไหนกันมะเหมียว คือว่าพวกเราอยากจะออกไปเที่ยวข้างนอกมั่งอะ
เอาองค์หญิงไปเที่ยวข้างนอกแป๊บเดียวเดี๋ยวผมดูแลให้ไม่ต้องกลัวหรอกอาจารย์มะเหมียวมะเหมียว
แต่ว่า พระราชาให้อยู่ที่พระราชวังนะเพคะมะเหมียว
งั้นอาจารย์มะเหมียวก็ไปกับพวกเราดิ
ไปกับพวกเราไปกับใครอ่ะ
องค์หญิงพี่ฝนก็เอามือล็อกแล้วลากอาจารย์มะเหมียวออกไปเลยแล้วกันนะ
<laughs> งั้นเอาเป็นว่าพวกเราออกไปข้างนอกพร้อมกันเลยดีกว่านะ โอ้โห เนี่ยเหรอข้างนอกพระราชวังไหนๆของกินอยู่ตรงไหนอะ
ฉันว่าอันนี้กินไม่ได้หรอกนะ
ทำไมอะยินดีต้อนรับค่ะ
เนี่ย
เอ้า เขาบอกว่ายินดีต้อนรับนี่นา
เจ้าหญิงพี่ฝนมันก็น่าจะกินได้หมดนะอันนี้ฉันเคยแอบออกมาซื้อด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยลืมไปเลยอะ ฉันลืมเอาตังมา
เอ้าอาจารย์น้าเหมียวมีหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ได้เอามาเหมือนกันมะเหมียว
แล้วองค์หญิงอื่นๆเอามาเปล่าครับ
ฉันก็ไม่ได้พกมาเหมือนกันน่ะ
ฉันลืม
ทำไงดีอะโหตังไม่มีอดกินเลย
ในระหว่างนั้น เจ้าชายต่างเมือง ก็ควบม้าเข้ามาในเมืองซากุระ อ๋อ นั่น เมืองนี้สงบสุขจังเลยนะเนี่ยสุดยอดไปเลย บรรยากาศดี อะเด ตรงนั้น สาวๆทั้งนั้นเลยต้องเข้าไปทำความรู้จักซะแล้ว โอ้สวัสดีครับสาวน้อย
อุ๊ย ใครกันน่ะ
คือผมเป็นองค์ชายจากเมืองข้างเคียง
องค์ชายงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
ถ้าเป็นองค์ชายแล้วก็จะต้องมีตังค์ใช่หรือเปล่าอ่ะ
โอ้เรื่องนั้นนะไม่ต้องห่วงนะครับ
อุ๊ยดีจังเลยนะพี่ๆพวกเรามีเงินแล้ว
เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้ตังค์กันแล้วนะ
แล้วเขาใช้อะไรเหรอคะ
เขาใช้บัตรเครดิต
อ้าวงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
ถ้าท่านเป็นองค์ชายคือว่าพวกเราหิวมากเลยอะแล้วก็อยากจะกินข้าวเหนียวหมูปิ้งกินส้มตำปูปลาร้าอะไรประมาณเนี้ย
อ๋ออย่างนี้ไม่ขัดข้องตามองค์ชายมานี่เดี๋ยวองค์ชายจะพาไปเดินห้าง
เดินห้างงั้นเหรอ
เออเดินห้างห้างสรรพสินค้าที่แบบมีสิ่งพวกนี้อยู่ด้วยนะ
จริงเหรอ
ใช่แล้วตามมาสิเจ้าม้าไม่รู้จักทำมาหากินกันบ้างเลย ตรงนี้เลยนะตามองค์ชายมาเลยนะทุกคนนะ
ตรงไหนไปที่ไหนคะเนี่ย
ไปไม่ไกลหรอกจ้ะแล้วก็ระหว่างเดินจะได้รับไอทะเลเย็นๆหอมสดชื่นด้วย
โหมีทะเลด้วยเหรอพวกเราไม่เคยออกมาที่ทะเลนานมากแล้วนะเนี่ยเอาแต่เต้นกันอย่างเดียวอ่ะ
แถม เออ มีอาหารให้กินมากมายเลยสั่งได้เต็มที่นะฉันเอาตังค์มาเยอะ
จริงเหรอดีจังเลย
ใช่แล้ว เดี๋ยวเราขึ้นบันไดเลื่อนก่อนนะทุกคน
องค์หญิงองค์หญิงม่าเหมียวเดี๋ยวจะโดนหลอกเอานะม่าเหมียว
ไม่ต้องกลัวเรื่องโดนหลอกนะเพราะว่าฉันหลอกใครไม่เป็นฉันเป็นเจ้าชาย <laughs>
<laughs> แหมน่ารักจังเลยนะองค์ชาย
โอ้ขอบพระคุณมากหลาย
ว้าว
นู่น นี่ร้านออกมาเต็มไปหมดเลย
ของกินเยอะชะมัดเลยนี่เธอฉันอยากกินน้ำแข็งใสอ่ะ
โอ้ถูกๆไม่เป็นไรซื้อได้เป็นร้อย
โอ้โห ดีจังนี่เธอฉันอยากกินกล้วยปิ้งอ่ะ
เอาไปเลยเนี่ยซื้อไปอีก20-30ไม้
ฉันอยากกินแอปเปิ้ล
โอ้เหมาไปหมดเลยก็ได้นะครับ
ฉันอยากกินสายไหม
ปั่นทันไหมล่ะพ่อหนุ่ม
โอ้ขอบคุณมากเลยนะครับ
จะกินอะไรกันอีกล่ะครับ
อันนี้อะไรเหรอ
อันนี้เหรอเขาเรียกว่าแพนเค้ก
แพนเค้กว้าวอันนี้ล่ะ
อันนี้โอโคโนมิยากิใช่ไหมครับ
อันนี้หมูย่าง
จะสั่งอะไรก็สั่งกันเลยนะครับเพราะว่าเงินผมเหลือเยอะครับ
ว้าวอันนี้อะไรเหรอ
อันนี้เหรออันนี้
ข้าวโพดคั่วข้าวโพดคั่ว
จะเป็นข้าวโพดนะครับ
อันนี้สุดยอดของกิน
ใช่แล้ว
ปลาหมึกย่าง
ปลาหมึกย่างนะครับสั่งไปเลยครับคุณลุงเอาหมดเลยเอาหมดเลย
ขอบใจมากเลยนะ
ไม่เป็นไรครับเงินเยอะเงินเยอะ
ฉันขอกินสักหนึ่งไม้ได้หรือเปล่าอ่ะ
เอาเลยนะเอ๊ะเดี๋ยวผมขอสแกน QR code ก่อนนะ เดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องใช้เงินแล้วนะครับเราสแกนแล้วก็ซื้อได้เลยนะ
โอ้โหปลาหมึกย่างอร่อยมากเลยอ่ะ
โอ้ดูสิเงินในบัญชีไม่มีสะเทือนเลยอ่ะ
โหดีจังเลยนะซื้อลูกโป่งให้ฉันด้วยสิ
อืม เอาไปให้หมดเลยนะครับหยิบไปให้หมดเลยนะ
โอ้โหสุดยอดไปเลยการที่เราออกมาข้างนอกแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะเพคะเสด็จพี่
ดีแล้วนะครับทำแบบนี้ละดีแล้วได้ออกมาข้างนอกบ้างนะครับจะเต้นอย่างเดียวไม่ได้
โอ้โหกล้วยปิ้งอันนี้อร่อยมากเลยนะเธอ
เอาเลยครับองค์หญิง นี่ครับแพนเค้ก
แพนเค้กเหรอ อุ๊ย อร่อยจังเลย งั้นพวกเราอ่ะอยากออกไปข้างนอกลงไปดูทะเลบ้างได้หรือเปล่าอ่ะ
ลงไปได้เลยครับทะเลนะมันของฟรีเข้าได้ตลอดนะครับ
จริงเหรอ
ลงไปได้เลยครับตรงนี้เลยครับมา
ว้าว รู้อย่างนี้เราออกมาเที่ยวนอกบ้านบ้างก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยนะ
ใช่แล้วล่ะครับ เพราะว่าจะไปนั่งอุดอู้อยู่แต่ในบ้านหรือไปโดดเต้นแร้งเต้นกาอยู่อย่างนั้นมันก็ไม่ดีหรอกนะครับแบบนี้ดีกว่า เออดีจังเลยนะ ลูกสาวของเราได้ออกมาข้างนอกแล้วอ่ะอาจารย์มะเหมียว
ดีจังเลยนะเพครับมะเหมียว
เออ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 ฉันคิดไม่ผิดจริงๆเลยที่จ้างหมอนั่นมา
<laughs> มะเหมียว
เออว่าแต่ว่าเขาเอาโทรศัพท์ฉันไปสแกน QR code หมดไปกี่แสนเนี่ย
น่าประมาณสัก2-3 แสนนะมะเหมียว แต่ว่าคงไม่สะเทือนขนหน้าแข้งพระราชาหรอกนะมะเหมียว
อืม เออว่าแต่ว่าฉันจะไปขอโทรศัพท์ฉันคืนยังไงล่ะคราวเนี้ย
<laughs> หม่อมฉันก็ไม่รู้เหมือนกันมะเหมียว
เออนี่เต้นเลยนะเจ้าหมาน้อยและเจ้าหมา โอ้โหทำงานคราวนี้ได้ตังค์เยอะจังเลย
โอ้โห พวกเรามีความสุขมากๆเลยนะเพคะเสด็จพี่ โอ้โห ได้ออกมาเต้นกลางทะเลแบบนี้นี่มันมีความสุขจังเลยอะเฉิบเฉิบเฉิบอะเฉิบเฉิบเฉิบ
ฉันว่าบรรยากาศดีอย่างนี้เราออกมาบ่อยๆก็ดีเหมือนกันนะ
มีความสุขกันมากเลยนะมะเหมียวนะ
เดี๋ยวนะ message อะไรเนี่ยเด้งขึ้นมาเต็มเลย
<laughs> มีความสุขจังเลย